เก้าหนึ่งศูนย์ครับ น้ำตกกรุงเทพนะครับ ทำขบวนรถนำเที่ยวกลับนะครับ อำเภอกาลงนะครับโอ้โหมีรถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้โหหยุดจนได้ครับ เครื่องกั้นหยุดเลยนะ ให้รถไปครับ โอ้โหยังแรงครับ ครับลงเรียบร้อย เป็นดีเซลรางครับ มาดูคันนำ
บขลเก้าหนึ่งศูนย์
ครับมาครับ เอ็น เค เอฟ นะครับ เป็นหนึ่งสองสามเก้านะครับ โอ้ยเครื่องกั้นขึ้นเรียบร้อยครับ ปิดเสียงเรียบร้อยครับ